เกิดแล้วต้องตายด้วยกันทุกคนเป็นแต่ช้าหรือเร็วต่างกันเพียงเท่านั้นในขณะที่มีชีวิตยอยู่นี้อย่าได้ปล่อยเนื้อปล่อยตัวไปตามความทเยอทะยานความอยากไม่มีเมืองพอมันจะพาะเราให้ล่มจมจะเป็นผู้หมดหวังหมดหวังทั้งมีชีวิตยอยู่และตายไปแล้วสถานที่ไปเกิดก็ไปเกิดในที่หมดหวังหมดหวังมีแต่ความทุกข์ความทรมารใครอยากไปเกิดในที่เช่นนั้น เมื่อไม่อยากไปเกิดแล้วให้รีบแก้ไขดัดแปลงตัวเองเสียตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่นี้เพื่อความเป็นคนดีเแล้วตายแล้วก็เป็นคนดียังมีชีวิตอยู่ก็เป็นคนดีสงบร่มเย็นตลอดไปเลยทุกภพทุกชาติเมื่อบาตรนาบารมีแก่กล้าเพราะการทำความดีไม่หยุดไม่ถอยก็ถึงฝั่งฟ้าโพ้นคือพระนิพพานได้เช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าทั้งหลายเนี่ย ภาษา v o ของพระพุทธเจ้าแต่แพระองค์พระองค์งงมีจํานวนมากขนาดไหนเราเมื่อสร้างความดีเป็นทางสายเดียวกันจะเข้าถึงจุดเดียวกันคือความเสมอภาคอยู่ในทรามพอได้บรรลุธรรมปึงขึ้นมาเรียกว่าเราอยู่ในท่ามกลางแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายด้วยอยู่ในท่ามกลางแห่งราษาวกของพระพุทธเจ้าทั้งหลายด้วยไม่ต้องไป ถามหาพระพุทธเจ้าว่ามีกี่องค์มีองค์ไหนบ้างหน้าตาเป็นยังไงสาวกทั้งหลายมีกี่องค์ไม่ต้องถามธรรมชาติอันนี้เป็นอันเดียวกันแล้วเมื่อดูตัวอย่างนี้แล้วมันเข้ากันได้หมดในบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลายจะเรียกว่าเราอยู่ในท่ามกลางของพระพุทธเจ้าด้พระอรหันต์ผู้สิ้นกิเลสแล้วโดยประการทั้งปวงก็ไม่ผิดนั่นนะ